เอาละครับพี่น้องครับที่กำลังไหว้ครูอยู่บนเวทีนั้นก็คือสมิงลูกลิงกังนะครับ ยอดมวยดังที่กำลังมาแรงนะฮะขุนเข่าเจ้าน้ำตาจากลำน้ำห้วยยางนะครับสำหรับการชกครั้งล่าสุดนะครับ ก็แพ้ฟาวเพราะกัดหูคู่ต่อสู้ อาวุธที่ถนัดนั้นก็คือหยุมและกัดนะครับ ส่วนมากจะเป็นฝ่ายรับซะมากกว่า ถนัดเดินเอาหน้าไปรับหมัดและเท้าของคู่ต่อสู้นะครับ สำหรับสัดส่วนวันนี้ก็ 35 24 36 นะครับ ส่วนน้ำหนักนั้นไม่ได้ชั่งนะครับกาเอาเลย ส่วนพี่เลี้ยงและทีมงานส่วนมากจะเล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ส่วนสมิงลูกลิงกังวันนี้บอกว่ามีความมั่นใจมากเลยนะครับบอกว่า 50-50 ไม่แพ้น็อกก็แพ้คะแนน ก็แฟนๆก็ติดตามดูกันแล้วกันนะครับสมิงลูกลิงกังของเราตอนนี้กำลังระลึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วอยู่นะครับระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชามาเอาละครับตอนนี้สมิงลูกลิงกังของเราก็ไหว้ครูฮอมแล้วนะครับถ้ารำมวยก็จำมาจากโทรทัศน์นะครับ นี่คือสุดยอดของนักมวยแห่งยุคสมิงลูกลิงกังแพ้คะแนนเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนอกนั้นแพ้น็อกหมดเลยนะฮะตอนนี้สมิงลูกลิงกังของเราก็เข้ามุมสุดท้ายแล้วนะครับแหมข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้สุดยอดจริงๆนะครับ ไหว้ครูมวยเสร็จแล้วนะครับสมิงลูกลิงกังก็มาไหว้กรรมการนะครับเพื่อตรวจสุขภาพจิต ตรวจความเรียบร้อยนะครับ